ดันไกลอันนี้ดันสวยนะคะ เธอฉันพยายามช่วยเธอแล้วขนาดนี้ เธอยังจะต้อง อีกเหรอ โอ้โหแพลวพยายามซับเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้ยังไงกันเอ่ยแพลวไม่มั่นใจนะคะว่า
お兄ちゃん。
ค่ะวันนี้เนี่ยจะมาทำตามที่สัญญาไว้นะคะ ว่าจะเล่นสาวน้อยให้ดูกัน คือมีหลายๆคนเนี่ยบวก2กันมาเต็มเลยนะคะ ในคลิปที่แล้วแพลวเนี่ยก็จะมาเล่นสเต็ปสาวน้อยให้ดูนะคะเขาบอกเลยว่านี้เนี่ยเป็นตาที่3นะคือแพลวเนี่ยเล่นสาวน้อยได้เอ๋อมากนะคะแพลวไม่อยากให้คุณผู้ชมเห็นความเอ๋อของแพลวอ้าวเจอเกชาอีกแล้วมาปุ๊บก็พับไม้ไปเลยทีหนึ่งนะคะ อ้าวเพื่อนโดนนะคะ double 2ทีนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องเศร้าไป เฮ้ยเกชาเขามาเขามองฉันเห็น เขารู้ทุกอย่างเขารู้ทุกเรื่องเลยยกเว้นเรื่องตัวเองมีคอมเมนต์แนะนำแพลวมานะคะว่าอยากให้แพลวเนี่ยลองทำคลิปแบบพากย์ตลกตลกดูอาจจะได้แบบมีคุณผู้ชมนะคะหรือว่ามีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยแพลวก็อยากทำนะคะอยากทำมากๆเลยด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเปิด onsite ไงแล้วเราเนี่ยก็จะต้องเรียนตอนเช้ากลับมาตอนเย็นนะคะเหนื่อยมากเลยเรียนพละบางวันด้วยนะคะแล้วก็บางวันเนี่ยก็เดินเยอะมันก็แบบไม่ค่อยมี passion เท่าไหร่นะคะในการทำช่องไม่ใช่ในการทำวิดีโอสิทำคลิปถ้าขนาดในการทำช่องนี้นะคือเกินไปนะคะคุณผู้ชมแพรว่าอยากทำช่องอยู่ต่อแหละเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทำช่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาในการตัดคลิปของแพรก็จะน้อยมากๆเลยนะคะวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่แพรนัดคุณผู้ชมใช่ไหมวันเสาร์นะคะที่จะลงคลิปซึ่งจะลงตอนเย็นเนี่ยแหละแต่ว่าจะทำยังไงได้เหรอเนี่ยแพลเพิ่งมาอัดคลิปวันนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะตัดดีแค่ไหนนะคะอาจจะตัดช่วยก็ได้ในคลิปนี้เพราะว่าแพลเพิ่งมาทำคลิปในวันที่นัดคุณผู้ชมเนี่ยแหละนะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้แพลขอไม่สิงเพื่อนก่อนนะ เอ้ยจะเธอได้ช็อกเหรอเราเนี่ยสเต็ปเรามันไม่ธรรมดานะแต่ว่าผีเสื้อไม่ถึงนะคะขอเครื่องนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวแพลเนี่ยจะคอยซับเพื่อนนะคะแล้วก็วิ่งไปสิงนั่นแหละฉันอยากจะสิงเธอจนใจจะแสนแรง เอาไป3คนเลยนะคะมาดูตำแหน่งเพื่อนกันดีกว่าว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนกันบ้างนะ ตอนนั้นเกชาตามไม่เอ่ย แพรไม่รู้เขาตามใครอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะไปหานักบวชหญิงนะคะ ซึ่งอาจจะตามนักบวชหญิงก็ได้นะ เธอ มาดิฉันช่วยเอง มาดิเจียไม่เสียวน้อย ดันไกลอันนี้ดันสวยนะคะ เธอฉันพยายามช่วยเธอแล้วขนาดนี้ เธอยังจะต้อง อีกเหรอ โอ้โหแพลวพยายามซับเพื่อนเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้ยังไงกันเอ่ยแพลวไม่มั่นใจนะคะว่าคนนี้เขาเน็ตปิงหรืออะไรเพราะว่าเขาเหมือนจะหลุดมองหลังตลอดเวลาแล้วก็ไม่ดูข้างหน้าเลยนะคะว่าตัวเองติดอะขอบคุณ ไม่เราอย่าประชดเพื่อนสิแพลวเคยขอบคุณมาก่อนนะคะแล้วแพลวก็เลิกไปละเพื่อนโอ้ยทนต่อไปที่ซวยต้องเป็นฉันหรือเปล่าล่ะเนี่ยอดทน อดทนอย่าเพิ่งยอมแพ้ฉันไม่ยอมแพ้หรอกแต่ว่าโซแซนมากเลยนะคะที่เพื่อนเขาเล่นเมื่อกี้นะอาจจะปิงแน่ๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่โทษเขานะโทษเน็ตเขาหรืออาจจะโทษเขาตรงที่ว่าเขาไม่หันหลังมาดูเลยนะคะก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรเนี่ยแหละที่เขาเล่นแบบนั้นนะคะแต่ก็ไม่บูลลี่นะคะไม่มูลี่เพื่อนไม่เป็นไรตาหน้าให้นางเอาใหม่นะคะขอทำการปั่นก่อนละกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีเพื่อนจุกอยู่อ้าวนักมายากลจุกนะคะเพราะฉะนั้นเราจะปั่นเครื่องนี้ค่ะแล้วก็ว้าไปหาคาวบอย ฮิวให้เขาเราจะให้เขาเนี่ยไปช่วยเพื่อนนะคะ ว่าอยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่เอง คาวบอยเธอทำแบบนี้ไม่ได้ เธอบ้าปะเนี่ย โดนแล้วทีหนึ่งนะคะ อ่ะช่วยเลยแล้วกัน คาวบอยตุเย่ กลับมาไหมนะ ไม่รู้นะคะว่าทำไมเพื่อนเขาจะต้องทำแบบนั้น คือไปปั่นแบบแบบเกรียนๆนะคะ ฉันไม่สนฉันปั่นต่อละ เหมือนเพื่อนเขาตัดพ้อตัวเองนะคะในการที่โยนมาเลยนะคะ เดี๋ยวปั่นให้นะเพื่อน คือตอนนี้เนี่ยน่าจะไม่มีคนปั่นนะคะแพลก็ไม่ค่อยอยากแบบไปคอยซับเท่าไหร่นะเราก็ต้องปั่นให้เพื่อนนะคะ 50% อยู่เลยนะเอ้านักมายากล กีชาเข้าต่อไหมเอ่ยเอาต่อด้วยนะคะ อ่ะเพิ่ง 50% เองโอ้โหตุยเย่ไป2คนเลยทีนี้ ขอบคุณ พวกเองก็พอๆกันนะขอบคุณทำไมเนี่ยแพลว่านะเราจะต้องเล่นแบบเห็นแก่ตัวแล้วค่ะ ดีมอ เห็นแก่ตัวไปเถอะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวไม่ได้คลิปสักทีนะคะเล่นมา300รอบแล้วไปไกลๆเลยนางเกอีชา ไม่ได้หันหลังไปดูด้วยนะคะสเต็ป รอดได้ไงครับเนี่ย ไม่น่ารอดแต่ดันรอด อ้าว โอ้ย ท่ออยู่ไหนคะเนี่ย อยู่นี่เปล่าวะ ท่ออยู่ไหน มาอยู่ตรงนี้ก็สวยแล้วแหละ ไม่มีสมุดหนังสือไม่มีทุกอย่างเลย เรียนออนไลน์ได้ไง ตุยพอ เฮ้อ ก็เล่นได้แค่นี้จริงๆนะคะคุณผู้ชมตานี้แพลคิดว่าค่อนข้างที่จะแย่มากๆเลยนะคะโดยความที่นักบวชหญิงเนี่ยไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรที่เขาเล่นแบบนั้นนะคะอาจจะไม่ได้มองหลังหรือว่าอาจจะปิงอะไรแบบเนี้ยแพลก็ไปโทษเขาไม่ได้นะคะและอย่างที่สองก็คือคาวบอยปั่นเกียนนะคะไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงให้มันดีนะเพราะว่าสาวน้อยเนี่ยแพลก็พยายามซับแล้วนะคะสุดท้ายนี้แพลเริ่มขี้เกียจตัดคลิปแล้วเดี๋ยวจะให้ดูตาที่แพลเนี่ยเล่นสาวน้อยตาอื่นๆนะคะแต่แพลขอบอกเลยว่าตาที่แพลเนี่ยจะเปิดให้ดูต่อไปนี้เนี่ยคือเป็นอะไรที่ มากๆเลยนะคะเพราะว่าไม่ได้ body block ให้เพื่อนด้วยตอนสุดท้ายถ้าใครนะคะที่ขัดใจก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าแพลหล่อนนะคะในตานั้นจริงๆนะโอเคไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคลิปนี้เนี่ยแพลอะไปอัดแล้วแล้วก็เปิดแค่เสียงระบบเกมนะคะแต่ว่าไม่ได้พากลงไปนะแต่คิดคิดไปคิดคิดมานะคะเอ๊ะเพื่อนๆน่าจะเบื่อแน่ๆเลยอะถ้ามันแบบไม่มีเสียงแพลพากใช่ไหมคะแพลก็เลยโอเคงั้นฉันพากให้คุณผู้ชมดูแล้วกันแต่คลิปนี้เนี่ยอาจจะตัดเสียงเอฟเฟกต์น้อยหน่อยนะคะเพราะว่าแพลเนี่ยเหลือเวลาไม่มากแล้วใกล้จะได้ลงคลิปแล้วก็คือตอนที่แพลลงไปก็นั่นแหละนะคนที่โดนไล่เป็นคนแรกก็คือนาอีฟของเรานั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นโชคดีอยู่เหมือนกันนะที่นาอีฟเนี่ยโดนเป็นคนแรกเพราะเป็นตัวจุกด้วยนะคะน่าจะได้นานอยู่ละมั้งนะมานั่งเมาส์นะคะระหว่างนาอีฟเนี่ยเขาจุกไปดีกว่าเนาะจนกว่าเขาจะล้มนะคะก็คือแพลเนี่ยชี้แจงไปในชุมชนว่าแพลจะลงคลิปวันอังคารวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะเผื่อใครเนี่ยที่ดูคลิปของแพลใน iPad มันไม่มีฟังก์ชันชุมชนใช่ไหมแพลก็เลยมาบอกในคลิปนี้นะคะเหตุผลที่อะไรก็วันอังคารวันอังคารนะคะก็เพราะว่าแพลเนี่ยเกิดวันอังคารแพลชอบสีชมพูแพลก็เลยอยากจะลงคลิปวันนั้นเท่านั้นแหละส่วนวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะก็เป็นวันว่างๆอ่ะแพลสามารถลงคลิปได้นะคะก็ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะลงแค่วันเสาร์กับอาทิตย์แต่มันลงแค่2วันต่อสัปดาห์เองแพลเลยรู้สึก so sad นะคะก็เพิ่มเป็นวันอังคารมาแล้วกันนะคะแต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากรู้ว่าแพลเนี่ยลงคลิปตอนไหนบ้างแพลนะคะก็จะลงคลิปประมาณตอน3โมงนะคะคือจะเริ่มจาก3โมงไปจนถึง5โมงครึ่งเป็นต้นไปแพลจะไม่ลงเวลาอื่นนอกจาก3โมงถึง5โมงครึ่งนะคะถ้ามันเลยเวลาหลังจากนี้ไปเนี่ยแพลเนี่ยจะไปแจ้งในชุมชนว่าจะเปลี่ยนคลิปเนี่ยไปลงวันถัดไปอะไรแบบนี้นะคะเผื่อมีเรื่องอะไรเนาะแพลเนี่ยจะลงให้ตามเวลาที่กำหนดนะคะก็คือ3โมงถึง5โมงครึ่งนั่นแหละนะในที่สุดนะคะก็จะได้มาเห็นสาวน้อยจุกซึ่งตานี้เนี่ยขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าแพลเล่นมากๆเลยแต่ว่าไปเก่งตอนท้ายเกมเฉยนะคะนี่เห็นไหมล้มซะแล้วอะ
และก็ลงไปนั่งก่อนเลยนะคะคนแรก แล้วก็ได้เวลาออกหาเหยื่อของแม่สีเกอิชาแล้วนะคะ ตรงนั้นเนี่ยเหมือนว่าจะมีคนหรือเปล่านะ โอ้โห บิงติดซะด้วย มาจะอยู่ไหนจะขุนแม่สีมาแล้ว
อ้าว คืออันนี้นะคะแพลเนี่ยออกไปดูแอปอื่นนะมันก็เลยค้างๆนะคะโอเคตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วนะคะคือแพลเนี่ยไปดูแชทมานะคะก็เลย ภาพมันเป็นอย่างนั้นแหละโอเคแม่สีนะคะตอนนี้เนี่ยเขากำลังที่จะทำอะไรคะเนี่ยเขาดูเชิงอยู่เหรอคือปลาผีเสื้อไปแล้วมันบิงไม่ได้งั้นฉันข้ามต่างๆเลยแล้วกันนะ
เฮ้ยน่าเบื่อจริงๆเลยเล่นเกอิชาเนี่ย
ดูทรงแล้วนะคะแม่สีน่าจะเล่นไม่เป็นนะเอ้าช่วยฉันสินี่รออะไรอยู่เนี่ย เอ้ยทำไมเก้าอี้มันเป็นแบบนั้นนะช่างมันก่อนหนีก่อนนะคะ แล้วคุณผู้ชมดูช็อตนี้นะคะ คือผลักสวยมากๆอ่ะเพราะว่าเราเนี่ยผลักออกมาจากวงตัวเองได้ด้วยนะคะ แต่แม่สีไม่เอาเรานะงั้นเราจะไปดูมุมมองของเขานะคะแล้วอีฟเธอจะรอดหรือไม่รอดเหรอเนี่ยตู้มไม่รอดอยู่ดีนะคะ ถึงจะได้ไม่ไกลยังไงเนี่ยเธอก็ล้มอยู่ดีนะอ่ะแม่สีนะคะเลือกที่จะหันกลับไปเอานักบวชหญิงนะฟิโอน่าเธอทำดีๆนะเดี๋ยวทีมเราแพ้แพลจะไม่ spoil ดีกว่านะคะว่าเกมนี้เนี่ยแพลแพ้หรือชนะหรือเปล่านะคะก็ดูให้จบแล้วกันนะคุณผู้ชมอย่าข้ามเด้อนายอีฟล้มไปแล้วเรียบร้อยนะคะตอนนี้ฟิโอน่าของเราก็เอ้ยจะข้ามไหมไม่ข้ามนะคะก็จะไปข้ามกันเราเอาตรงนี้ก็ตีประตูไปหนึ่งทีนะคะโอ้โหเกชาเหมือนว่าจะใจร้อนแล้วนะคะอย่าตีมั่วๆแบบนั้นสิมันก็เสีย timing หมดเลยนะแม่สีเขาเลือกที่จะเดินมาตรงนี้นะคะพับไม้ไหม ไม่พับแม่สีไม่มาแล้วเขาไปเอาคนนั้นนะคะ นั่นคือใครนั่นคือน้องนาอีฟทารับจ้างนะคะ โหสวยมากๆเลยแล้วดันมาล้มตรงประตูวาร์ปตรงนี้ด้วยนะคะแม่สีเนี่ยรู้เยอะจังเลยนั่นนี่ตีไปทีหนึ่งนะคะอ่ะ เอาไปนั่งเก้าอี้เลยดีกว่านะจ๊ะ
และกระโดดนั่งไปลายต่อไปนะคะเดี๋ยวแม่เนี่ยออกหากินก่อนแล้วกันนะจ๊ะเหมือนว่าเสานั้นจะสั่นๆนะปุ๊บมีใครอยู่หรือเปล่าอ้าวหนังพวกนี้มันอยู่ด้วยกัน
ในเวลาฮีโร่แพลจะสิงนะคะคนนี้แล้วก็จะช่วยซับเพื่อนนะ เอาตรงนี้ cancel ไม่เป็นไรกายอยู่แหละเดี๋ยว skill ใกล้มาแล้วนะคะแล้วก็ผายเพื่อนอีกทีนึงอันนี้72ได้สวยเหมือนกันนะตรงนี้แพลผลักดีนะคะคุณผู้ชม มาเหลืออีกอันสุดท้ายแล้วฉันจะพยายามซับเธอดีที่สุดนะฟิโอน่า ตรงนี้วนๆกันอยู่นะคะวนๆกันอยู่เอายังไงสลับขาเราอย่างนี้อ้าวตีอีกทีตีอะไรก็ไม่รู้ตีลมนะคะ มาดิฉันผลักให้เองนะโอ้ยแต่อันนี้ผลักไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะก็ ยังดีอยู่มั้งปึ๊บอ้าว72ได้อีกแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวแพลเนี่ยไปช่วยเพื่อนดีกว่านะคะเฮ้ยเลยเฟดแล้วมาเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองไม่ต้องห่วงนะช็อตนี้แพลจะสารภาพนะคะว่าแพลเนี่ยลืมทำเป็นสลับขาหลอกนะคะก็โดนไปทีนึงนะคะสำหรับทหารรับจ้างของเราก็ไปด้วยนะคะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยแพลเล่นมากๆเลยนะตานี้เล่นขนาดไหนก็ขนาดที่ว่าท้ายเกมเนี่ยไม่มีตาแดงแล้วแพลลืม body block ให้เพื่อนนะคะคือแบบอย่างกับคนเล่นไอเดนไม่เป็นเลยอะแต่ด้วยความที่แพลเนี่ยอยากรู้อยากเห็นมากเกินไปนะคะแพลจึงคิดว่าจะเอาอันนี้เนี่ยไปผลักฮันอยากลองดูนะคะว่าเพื่อนเนี่ยจะหลุดออกมาจากที่ฮันเนี่ยเขาอุ้มหรือเปล่านะปรากฏว่าที่แพลทำไปนะคะก็คือไม่ได้ผลอะไรเลยค่ะแถมโดนตีมาด้วยทีนึงโอ้ยทำอะไรลงไปแล้วเนี่ยฉันแค่อยากรู้อยากเห็นเท่านั้นเองอะโดนนั่งไปอีกหนึ่งนะคะต่อไปอยากจะเป็นตาของสาวน้อยที่จะโดนกระทืบแล้วนะ
โอ้โหอย่าพูดอย่างนั้นสิคะหนูยังไม่อยากโดนกระทืบตอนนี้นะเดี๋ยวขึ้นไปบนเรือดีกว่าดีไหมหรือว่าขาฉันสั้นเกินจะขึ้นไม่ได้เนี่ย
เอาตายหาแล้วมาทางนี้แล้วช็อตนี้เนี่ยแพลก็72แบบสวยอยู่นะคะต่อไปเนี่ยเราจะไปทำการช่วยเพื่อนกันนะไม่รู้จะเลย phase หรือเปล่านะคะแล้วก็วิ่งวิ่งไปก่อนละกันนะเอ้าผีเสื้อมาแล้วคราวนี้โดนไหมเป็นยังไงอ้าวไม่โดนนะคะเกชารู้สึกว่าจะแขนสั้นซะเหลือเกินนะตรงนี้ก็ยัง72สวยอยู่ดีนะคะเอาใครจุดวะเนี่ยโอ้โหสาวน้อยคนนึง เฮ้ยฉันระเบื่อจริงๆเลยนะเนี่ยเอาเพื่อนขอบคุณไปเลยนะคะ นี่เธอไม่ต้องขอบคุณประชดเขาก็ได้หรอกนะเขาเนี่ยอาจจะมือลั่นไปเองอะยังไงก็ช่างมันเถอะตอนนี้เนี่ยเขาจุดแล้วเขามือลั่นไปแล้วนะคะเราไม่สามารถที่จะแก้อะไรได้ตอนนี้แพลวคิดว่านะ เราจะต้องมาช่วยเพื่อนได้แล้วแหละโอเคชาอ้อมไปตีอะไรก็ไม่รู้นะคะฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะแม่ มาตรงนี้ก็พับได้นะคะ สวยงามมากๆเลย มานะผู้หญิงฉันมาแล้วฉันจะช่วยเธอให้ได้เลยน่ะปึ๊บเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนี้เราก็อ้าว ต่อไปนี้เราก็ไปประตูดีกว่านะคะ ตรงนี้เพื่อนก็น่าจะตายแล้วแหละ เอ๊ะเมื่อกี้เห็นใครแวบๆอยู่ข้างหลังนาหันกลับไปดูหน่อยสิอ้าวสาวน้อยต้องอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนแล้วเนี่ยไม่รู้แล้วแหละเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนนะคะ
พี่นาอีฟหนูมาช่วยแล้วนะคะ
โอ้โหทำไมเสียงสาวน้อยนี่มันเปลี่ยนไปเรื่อยเลยเนี่ยยังจำเสียงสาวน้อยไม่ได้เลยนะคะ ถ้าฮิวกันเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปอีกประตูนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่าประตูไร่ข้าวโพดเนี่ยแม่เกชาก็จะมาแน่ๆค่ะ
เด็กๆพวกนี้มันอยู่ไหนกันหมดแล้วนะ เดี๋ยวขอบินขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะ แล้วก็หากันเลยดีกว่า เอ๊ะตรงนั้นอะไรกระดุกกระดิก อ๋อ เจอแล้วป้าผีเสื้อไปแล้วเอาบิงติดอีกแล้วนะคะ โอ้โห คุณแม่นี่ยังเล่นไม่ค่อยช่ำชองเท่าไหร่นะคะเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่ว่าบืนขอท่อดังได้ไหม ท่อดังไม่ได้ลืมไปครูดาวอยู่
ไม่เป็นไรจะระดับแม่สีแม่สีเนี่ยใจเย็นอยู่แล้วเดินดูดีดูดีไปเลยดีกว่านะ เดินแบบนี้มันเร็วกว่าแต่มันก็ไม่
ตอนนี้คุณแม่นะคะ ก็ปาผีเสื้อแล้วก็จะวิ่งมาตบนะคะ แต่คุณแม่เนี่ยทำไม่สำเร็จเพราะว่าคุณแม่แขนสั้นเกินไป
โอ้ยแม่ระเบื่อเด็กพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยทำไมชอบบูลลี่แม่จังเลยว่าแม่แขนสั้นแม่ไม่ได้แขนสั้นเพียงแค่แม่เนี่ยแขนไม่ยาวเท่านั้นเองอ้าวมันต่างกันตรงไหนวะ
เฮ้ยผีเสื้อมาแล้วนะคะ ตรงนี้โดนแน่ๆเลยแล้วก็โดนไปด้วยจริง ๆนะคะ แต่ว่านาอีฟเนี่ยเธอไม่น่าจะ72เลยเพราะเธอเนี่ย72ไม่ได้นะคะหลังจากนั้นเราก็เสีย timing แล้วก็ล้มไปเลยค่ะ สาวน้อยคนนึงว่าไง
หนูจะอ้อมกงโขดหินค่ะหนูไม่รู้จะทำอะไรดีหนูก็อ้อมไปในนั้นแหละ
มาดูช็อตนี้นะคะว่าน้องเนี่ยตายหรือเปล่าปุ๊บอ้าวไม่ตายเฉยเลยนะคะอ๋อก็มันแน่อยู่แล้วแหละเพราะว่าตาแดงของแม่สีน่ะหมดแล้วนะคะ
ฉันเนี่ยรออยู่ที่ประตูนะเธอรีบมาเร็วๆเด้อฉันอยากจะไปอยู่แล้วนะแต่ว่า
อ้าวไม่โดนเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้72นะ แต่อันนี้เนี่ยเขาฟุกไม่โดนเองนะคะอ๋ออันนี้ <laughs> ตีอากาศไปทีดึงอ้าวอันนี้ตีอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่อันนี้ทำไมเขาไม่ใช้สมุด
หนูไม่ใช้แล้วค่ะหนูจะเอาไปเรียนออนไลน์นี่เธออย่ามัวแต่ห่วงเรียนออนไลน์สิตอนนี้เนี่ยฉันก็ไม่ได้เรียนออนไลน์แล้วนะ
อ้าวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยตอนนี้เหลือกันแค่2คนแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปรอดกันหรือเปล่านะเพราะว่านาอีฟเนี่ยเขาก็บินขึ้นไปบนสู่สวรรค์แล้วนะคะ
แม่ไม่ได้พาเขาขึ้นสวรรค์ซะหน่อยแม่พาเขาไปคฤหาสน์นี่นั่งก็นั่งสบาย
อันนี้แพลวนะคะ ขออภัยจริงๆนะตรงนี้เนี่ยแพลวไม่ได้บล็อกเพื่อนนะคะ เพราะว่าแพลวลืมเห็นว่าสาวน้อยเนี่ยมันไม่ใช่ท่าเจ็บอะคุณผู้ชมแพลวก็เลยลืมดูนะคะว่าเอ้าแม่งเจ็บอยู่นี่ว่า ขออภัยด้วยนะคะสำหรับสาวน้อยคนนี้นะคือแบบมันไม่ใช่ท่าเจ็บไงแพลวก็เลยหลอนไปหน่อยนะคะอ่ะขอวางทีนึงให้เป็นสิริมงคลแล้วกัน แค่นี้นะคะ จบสักทีนะฉันเหนื่อยมากเลยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะคะคลิปนี้นะแพลวพากนานและทำนานมากๆเลยนะ